ยกที่สี่สิบสอง หายตัว ไอสัตว์ปรินซ์ นายนอนกับนางพยาบาลคนนั้นจนได้ แดนผลักปรินซ์ออกจากตัวแล้วกระโดดขึ้นจากเตียงตอนที่ปรินซ์ยื่นใบสั่งยาให้เขาดู รู้ได้ไง ปรินซ์เลิกคิ้วสูง นึกว่าตัวเองปิดเก่งแล้วเชียว แถมก่อนไปก็เช็คตารางเวลากับน้องชายว่าแดนไม่มาที่หอพักแน่นอน ไม่มีทางรู้ว่าเขาหนีกลับไปนอนค้างที่บ้านแม่ ไอ้ แดนด่าไม่ออก วิ่งออกจากห้องนอนไปสงบอารมณ์ ปรินซ์วิ่งตามแดนออกไปยืนมองเขาที่ห้องรับแขก พยายามรูดกางเกงขึ้นไม่ให้เห็นตูด ส่วนแดนสวมแต่กางเกงชั้นในกับเสื้อเชิ้ตปิดก้น โชคดีตัวเขาเล็ก ใส่ชุดนอนของนายปีศาจแล้วยาวพอปิดส่วนล่างดูไม่อุจจาตาสักเท่าไหร่ เขานั่งอยู่บนโซฟาทำหน้าแดงมองไอ้สำสอนตาเขียวปัด ใช้ถุงยางหรือเปล่า แดนกระชากเสียงถาม ไม่ต้อง confirm เลยว่ามันเอากับนางพยาบาลจริงไหม อย่างไอ้หมอนี่เหรอ มันเอาชัวร์ วันนั้นแดนได้ยินกับหู ตอนได้สำสอนบอกนางพยาบาลว่าจะแลกเปลี่ยนข้อมูลกับบริการทางเพศให้ใหญ่นั่น ก็ต้องใส่อยู่แล้ว ฉันไม่งี่เง่าขนาดนั้นหรอกนะปรินซ์ยืนตอบอยู่ห่างๆไม่กล้าเข้าใกล้ ว่าน้ำมนต์โหดแล้ว เทียบกับแดน น้ำมนต์ยังไม่ถึงครึ่งเลย ไม่รู้ทำไม ปรินซ์กลัวไอ้ตัวเล็กยิ่งกว่าน้ำมนต์ซะอีก ตอนแรกแดนก็ว่าจะชำระความเรื่องที่หมอนี่เอาตัวเข้าแลกกับข้อมูลมาโดยไม่ยอมบอกเขา แต่พออ่านใบจ่ายยา เขาก็บ่นต่อไม่ออก แม่นายเป็นอะไรกันแน่ ยานี่มันยาสำหรับคนกำลังจะตาย นอกเหนือจากยาบำรุง วิตามินต่างๆแล้ว ก็มีแค่ยาแก้ปวดต่างๆ รวมทั้งยามอร์ฟีน มีแต่คนป่วยระยะสุดท้ายเท่านั้นที่หมอจะจ่ายยาแบบนี้ แดนยื่นกระดาษจ่ายยาคืนให้เจ้าของด้วยสีหน้ากังวล ปรินซ์ดึงกระดาษกลับไม่พูดอะไรต่อ ทำราวกับไม่รู้สึกอะไรเลยที่กำลังจะกำพร้าแม่ ไม่มีลูกคนไหนจะใจแข็งมากขนาดนั้น แม่ของตัวเองทั้งคน ถึงแม้จะพูดว่าไม่สนิทกันแต่เลือดย่อมข้นกว่าน้ำอาจารย์หมอของฉันเคยบอก คนไข้โรคมะเร็งระยะสุดท้ายที่รักษาด้วยยาแก้ปวดพวกนี้ ส่วนใหญ่ไม่ได้ตายเพราะโรคร้ายในตัว แต่ตายเพราะยาแก้ปวดที่กินเข้าไปมากกว่า แดนเล่าประสบการณ์ที่เรียนมาจากห้องเรียน แม่ฉันไม่ได้เป็นมะเร็ง และฉันก็ไม่เคยได้ยินว่าแม่เป็นโรคเรื้อรังอะไร เพราะถ้าเป็นจริง คนในบ้านก็ต้องรู้บ้าง ปรินซ์ขมวดคิ้วทำท่าคิดไม่ตก ยาพวกนี้ไม่ใช่ว่าจะหาซื้อตามร้านขายยาทั่วไปได้ บางทีถ้านายสามารถสืบได้ว่าหมอคนไหนเป็นคนเขียนใบสั่งยา นายก็อาจจะได้เรียนรู้อาการของแม่นายมากขึ้น แดนเสนอเพราะรู้ว่าการที่หมอจะออกใบสั่งยาเพื่อประคองชีวิตคนไข้ในระยะสุดท้ายไม่ใช่เรื่องที่ทำกันได้ง่ายๆทั้งคนไข้และตัวนายแพทย์เองจะต้องตกลงกันแล้วว่าคนไข้กำลังจะตายและไม่ต้องการการรักษาตัวใดๆอีก นอกจากต้องการแค่ยาแก้ปวดอย่างแรงเพื่อไม่ให้ตัวเองทรมานก่อนตาย ได้ ฉันจะให้น้ำมนต์สืบดูปรินซ์พับกระดาษจ่ายยาเข้ากระเป๋ากางเกงแล้วเดินหนีเข้าห้องน้ำไป นี่แหละคือสาเหตุที่เขาเอาใบจ่ายยาให้แดนดูหลังจากปล้ำกันแล้ว ไม่งั้นป่านนี้ถ้านายแดนทั้งเงียบทั้งโมโห มีหวังบ้านแตก แลบ เอ็ม ที เป็นตึกขนาดยาวที่จัดแบ่งเป็นสองส่วนใหญ่ๆส่วนหนึ่งคือส่วนของห้องวิจัยซึ่งแดนเคยเล่าให้ทางกรมตำรวจฟังไปหมดแล้วว่าด็อกเตอร์วสันต์ทำวิจัยอย่างไร และวันนี้แดนเพิ่งได้รับอนุญาตให้ทำงานในส่วนห้องพักเป็นวันแรก มีประชากรที่เข้าร่วมงานวิจัยของอาจารย์หลายคนที่พักอยู่ที่สถาบันหรือส่วนโรงแรม และนี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมพื้นที่ของสถาบันแห่งนี้ถึงใหญ่โตนัก แดนไม่เคยได้รับอนุญาตให้เข้าไปในส่วนของโรงแรมของสถาบันมาก่อน จนกระทั่งมีข่าวพนักงานโรงแรมคนหนึ่งขโมยของในโรงแรมไปใช้ที่บ้าน ไม่ใช่ของใหญ่โตอะไรมาก แค่แชมพู สบู่ และพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดร่างกาย อาจารย์วสันต์ให้พนักงานสาวเลือกว่าจะถูกทำโทษอย่างไรระหว่างถูกไล่ออกหรือเซ็นสัญญาเข้าเป็นประชากรกลุ่มตัวอย่างของสถาบัน แดนบังเอิญเข้าไปเก็บเอกสารในระหว่างที่ผู้จัดการฝ่ายบุคคลนำตัวพนักงานสาวเข้ามาให้อาจารย์วสันต์ตัดสินคดีอยู่พอดี หนูต้องทำอะไรบ้าง ถ้าหนูไม่อยากถูกไล่ออก พนักงานสาวถามเสียงขุ่น แต่ก็มีความหวังอยู่หน่อยๆอาจารย์วสันต์เกริ่นถึงงานวิจัยที่ไม่ประสบผลสำเร็จกับเพศชายคนหนึ่งให้พนักงานสาวฟัง อาจารย์เสนองานวิจัยนี้ให้กับพนักงานสาวรับทำเป็นการไถ่โทษเพราะเขาคิดว่างานวิจัยนี้อาจจะประสบความสำเร็จมากกว่าถ้ากลุ่มตัวอย่างเป็นเพศหญิง อาจารย์วสันต์พบว่าสุนัขชอบเลียของหวาน ดังนั้นทางแลบจึงปรุงสูตรขนมอย่างหนึ่งขึ้นมาเพื่อการวิจัยโดยเฉพาะโดยการนำถั่วมาป่นละเอียดและต้มกับน้ำตาลปี๊บให้สุนัขเลีย หลังจากที่ทดสอบแล้วพบว่าสุนัขชอบเลียขนมนี้มาก ทางแลบจึงนำขนมถั่วหวานมาทาลงบนอวัยวะเพศของกลุ่มประชากรชายเพื่อทดสอบว่าความรู้สึกของการสำเร็จความใคร่ระหว่างลิ้นมนุษย์กับลิ้นสุนัขจะมีความแตกต่างกันไหม ผลปรากฏว่าพอนำขนมถั่วป้ายที่ผู้ชายกลุ่มตัวอย่าง สุนัขตัวหนึ่งไม่แค่เลียเอาน้ำตาลถั่วออกแต่กินอวัยวะบางส่วนของประชากรตัวอย่างเข้าไปด้วย การทดลองนี้จึงต้องยุติลงกลางคัน ด้วยเหตุนี้ อาจารย์วสันต์จึงคิดว่า น่าจะเป็นการปลอดภัยมากกว่าถ้าเปลี่ยนเพศของประชากรตัวอย่างจากผู้ชายเป็นผู้หญิงแทน บ้าไปแล้ว คนที่นี่มีแต่พวกโรคจิต ฉันไม่เข้าร่วมหรอก วิจัยบ้าบออะไร พนักงานสาวสบถคำด่าอีกหลายคำก่อนที่ฝ่ายบุคคลจะตะโกนเรียกยามหน้าประตูให้นำตัวพนักงานสาวออกจากสถาบันไปโดยไม่รอให้เธอต้องเก็บข้าวของหรือสิ่งใดกลับบ้านเลยแม้แต่ชิ้นเดียว แดนไม่แน่ใจว่าอาจารย์วสันต์ต้องการลงโทษเธอด้วยวิธีนั้นจริงๆหรือแค่ต้องการเขียนเสือให้วัวกลัว แต่หลังจากที่พนักงานสาวถูกไล่ออกไปแล้ว ท่านก็ออกคำสั่งเลื่อนแดนให้ทำหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยของส่วนโรงแรมด้วย ในระหว่างที่ทางแลบต้องจัดหาพนักงานใหม่มาทำงานแทนหญิงสาวที่ถูกไล่ออก แดนรับหน้าที่ใหม่อย่างเต็มใจถึงแม้จะต้องรับภาระหน้าที่เพิ่มเติมอีกหลายอย่างนอกเหนือจากการทำงานเดินเอกสารอย่างที่ทำอยู่ปัจจุบัน แต่การรับงานนี้จะทำให้แดนเดินเข้าออกได้ทั้งตึกวิจัยและตึกโรงแรมซึ่งจะสะดวกกับงานสายลับมากขึ้นอีกหลายเท่าตัว เย็นวันนั้นปรินซ์ปีศาจโทรมาเล่าว่าน้ำมนต์ได้รับข้อมูลเพิ่มเติมยืนยันว่าสถาบัน เอ็ม ที ได้รับเงินสนับสนุนจากบริษัทเครื่องสำอางของแม่เขาจริงๆเป็นเงินกว่าล้านบาท ทางด้านพยาบาลสาวยืนยันว่าเธอจัดยาตามใบสั่งของนายแพทย์ส่วนตัวของนายหญิงของเธออย่างเคร่งครัด แม่ของปรินซ์ถูกกำหนดว่าจะมีอายุอีกไม่ถึงหกเดือนและหมอแนะนำให้คนไข้พักรักษาตัวอยู่ที่บ้านเพื่อให้เธอใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสงบกับสามีและลูก แถมแม่ของนายปรินซ์ยังได้ลงหนังสือยินยอมเป็นลายลักษณ์อักษรยอมรับชะตากรรมของตัวเองไปแล้วอีกด้วย พรุ่งนี้ฉันจะเข้าไปคุยกับแม่ตอนที่ไอ้เมธีไม่อยู่บ้าน ฉันจะไปถามให้แน่ชัดว่าแม่เป็นอะไรกันแน่และหมอคนไหนที่เป็นคนออกคำสั่งว่าแม่กำลังจะตาย ปริยาศาสตร์เอ่ยออกมาสีแววตาหม่นๆนี่เป็นคำพูดสุดท้ายก่อนที่แดนจะได้ยินข่าวของปรินซ์อีกทีสามวันให้หลัง นายอยู่กับไอ้ปรินซ์หรือเปล่า เสียงร้อนรนของน้ำมนต์จากปลายสายโทรศัพท์หาแดนฟังไม่สู้ดีสักเท่าไหร่ ไม่อยู่ ฉันเพิ่งกลับมาบ้าน มีอะไรหรือเปล่า น้ำมนต์มีเบอร์โทรศัพท์ของแดน แต่เขาไม่เคยโทรมาเลยแม้แต่ครั้งเดียว และแค่สาเหตุนี้ก็ทำให้หัวใจแดนเต้นไม่เป็นจังหวะแล้ว ไอ้ปรินซ์หายตัวไป ปรัชญาบอกมันไม่ได้กลับมาหอสองสามวันแล้ว น้ำมนต์รายงาน นายไปตามที่บ้านเขาหรือยัง ใจแดนเริ่มสั่นเพราะรู้อยู่แก่ใจว่าปรินซ์ไม่เคยทิ้งปรัชญาให้อยู่บ้านคนเดียวข้ามคืนเพราะถึงแม้ปรัชญาจะเลิกยาได้แล้ว แต่เขาไม่อยากให้มีคนรู้ว่าปรัชญาพักอยู่ที่ไหน เขาจึงไม่ชอบให้ปรัชญาออกไปเดินป้วนเปี้ยนซื้อของกินแถวบ้านจนกว่าพวกเขาจะได้ข้อมูลของแก๊งกระทิงทองเพิ่มมากขึ้น ไอ้ปรัชโทรไปแล้ว ทางโน้นบอกว่าไม่มีใครเห็นไอ้ปรินซ์กลับบ้านมาหลายวันแล้วเหมือนกัน น้ำมนต์พ่นลมหายใจยาว แดนนึกสีหน้าของน้ำมนต์ได้อย่างชัดเจนเพราะมันก็คงกังวลเรื่องนายปรินซ์ปีศาจไม่แพ้เขาในตอนนี้เช่นกัน